สวัสดีครับ ผมไว้ วันนี้ผมจะมา รีแอคชั่น ตัวอย่างหนัง วัยซนคนเมะนะครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้เล่าเรื่องเกี่ยวกับเบื้องหลังวงการอนิเมะนะครับ ที่ใครหลายคนอยากรู้นะครับ กับเส้นทางชิงตำแหน่งผลงานยอดฮิตของปีนะครับ โอ้ เนื้อเรื่องน่าสนุกมากเลยนะครับเนี่ย โอเคครับ ไปดูพร้อมกันเลยนะครับ
日本が世界に誇るアニメ、その制作者たちが目指す最高の頂、それが Haken Anime。その世界に飛び込んだ新人監督。
見てくれた人に魔法をかけられるような作品を作るためです。
เป็นเบื้องหลังเลยนะครับเนี่ย
売れなければあなたはここで終わり。
เบื้องหลังคนทำงานเกี่ยวกับ
そこに立ちはだかる天才監督。
เกี่ยวกับอนิเมะอะไรเงี้ย
無理です。今からこんな修正。
納得できねえもん世に出したらおしまいなんだよ。
私負けません。
勝利宣言。
全部勝って覇権を取ります。
อืม ไม่น่าจะใสๆอย่างเดียวครับอาจจะมีดราม่าด้วยนะครับเนี่ย
数字で言ってください。
ดราม่าเกี่ยวกับชีวิตอะไรเงี้ย
そんなことすら分かってくれないんですか。
次はないっすね。
所詮代打か。
ไม่ได้คือนางเอกน่ารักมากครับผม
もう後がない。そう思って今ここにいます。
เริ่มดราม่าแล้วครับเนี่ย อย่าไว้ใจ
かじりつくようにやるしかない。
อย่าไว้ใจหนังหรือซีรีส์ญี่ปุ่นนะครับเนี่ย
一つの後悔もない作品を届けたいんです。
誰かの胸に刺さってくれればいい。
私たちは負けない。
โอ้ ภาพสวยมากครับ ภาพอนิเมะ
Haken Anime。
殺す。
心を開かないとエヴァは動かないぞ。
โอเคครับ จบไปแล้วนะครับ สำหรับใครชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ